สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายดวนคือเก่านะพี่น้อง พบพ้อกันมื้อนี้ ยายดวนสิเอาเรื่องราวของผีพายปอบไก่น้อย มาเล่าให้พี่น้องฟัง มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่โดนๆ พี่น้อง อีแม่เป็นคนเล่าให้ฟัง ตั้งแต่อีแม่ยังเป็นเด็กน้อย ตั้งแต่ลาวจำความบ่ได้ อันนี้แม่ลาวเล่าให้ฟัง ลาวว่าตอนนั้นลาวเป็นเด็กน้อยเนาะ แม่ลาวกำลังท้อง ท้องน้องสาวลาวนั่นแหม ประมาณ 7 เดือนนี่ล่ะ บาดนี้ในหมู่บ้านลาวนั่น มันเป็นมีผีปอบ มีปอบสองโต ปอบยายทองสากับปอบยายทองมา บัดนี้ปอบสองโตนี่ลาวว่านี่ โอ้ย เข้าคนนี่ คันบ่ตายนี่ก็รอดยาก คันเอาทันก็บ่ตาย คันเอาบ่ทันนี่ก็ตาย อีแม่ลาวบอกให้ฟังพี่น้อง บัดนี้ แม่ลาวนั่นท้องใหญ่ๆ เนาะ เพิ่นเอิ้นแต่กี้ม่านเสือเนาะ ถ้าผู้ใดมีท้อง ถ้าผู้ใดมีลูกแหมท้องใหญ่ๆ 7 เดือน 6 เดือนจั่งซี้ หรือว่า 4 เดือน 5 เดือน ถ้าเลือดมันออกเพิ่นสิเอิ้นม่านเสือ เพิ่นว่า บัดนี้มัน แต่กี้สมัยแต่กี้เพิ่นสิว่ามานเสือ มานหมา มานหมู เพิ่นว่า มานหมูนี่สิอ้วน มานหมานี่สิจ่อย มานเสือนี่สิเป็นเลือดออก เพิ่นว่า แต่ว่าสมัยแต่กี้เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเนาะ กินยาต้มแกนนั่น สมุนไพร แกนต้นไม้แหม มันเป็นสมุนไพร เป็นแกน สมมุติว่าแกนไม้แพงจั่งซี้แหม เอามาต้มกินจั่งซี้ มันก็เซา บาดนี้ลาวเป็นเลือดออกเนาะ เลือดออก 5 มื้อ 6 มื้อ ออกเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็เลยเว้ากันเนาะ พ่อแม่กับผัวลาวนั่นล่ะ กับพ่อใหญ่เว้ากันว่า มันคือเป็นจั่งซี้ แต่ว่าผู้เฒ่าก็ว่าอยู่ มันบ่เป็นหยัง มันเป็นมานเสือ แต่ว่าเพิ่นก็ย้านเนาะ เพิ่นก็เลยว่า แต่ว่าแต่ก่อนกี้น่ะ อีทองสามันก็เป็นเด้ มันมีลูกใหม่ๆ นี่ ตอนลูกคนแรกมันน่ะ มันก็เป็นเลือดออกคือกัน มันเซาได้จั่งใดบุนี่ ไปถามมันเบิ่งเด้อ บัดนี้ มึงสิกล้าไปถามบ่ เขาเจ้าบอกแม่เยอเนาะ มันเป็นผีปอบเด้ ว่าซั่น คนในบ้านรู้จักเบิด ว่าลาวเป็นผีปอบ ว่ายายทองสากับยายทองมานี่เป็นผีปอบ มีปอบสองโต บัดนี้แม่เยอก็เลยว่า โอ๊ย ข้อยบ่กล้าไปดอก ข้อยย้าน ก็บ่ไป บัดนี้ต่อมาเลือดก็ยังออกคือเก่าอยู่ เขาเจ้าก็เลยเว้ากันเนาะ ญาติพี่น้องกันนั่นล่ะ ก็เลยว่า ไปถามมันเบิ่งโลด มันบ่เป็นหยังดอกมั้ง บัดนี้ก็เลยไปผู้เดียว แม่เยอนั่นไปผู้เดียว ไปถามยายทองสา ไปฮอด แต่กี้เนาะ เพิ่นบ่ทันได้เฒ่าดอก แต่ว่าอีแม่ลาวเพิ่นเอิ้นยายเนาะ ก็เว้านำอีแม่ ไปฮอด เฮือนนี่สิเป็นเฮือน อันแอ้มฝาไม้ไผ่ ทางข้างนี่ สมัยแต่กี้เขาเจ้าแอ้มแต่ฝาไม้ไผ่เด้ มันก็เป็นเฮือนสองพื้น พื้นข้างล่างก็สิว่างโล่ง เพิ่นว่า ไว้ต่ำหูก ไว้กวักฝ้าย ไว้คนหูก อีแม่ลาวว่าเนาะ บัดทีนี้ไปฮอดก็เลยเอิ้น เอื้อยทองสา เจ้าอยู่เฮือนบ่ ก็เหลียวเห็นคนพอดีอยู่ข้างแอ่งน้ำ คล้ายๆ ว่าคือจั่งคนล้างหน้านี่ล่ะ อันยายทองสานั่นล่ะ คือจั่งลาวล้างหน้านี่ บัดนี้เอิ้นจั่งใดก็บ่หันมา แม่เยอก็เลยตัดสินใจ อีแม่นี่แหม ตัดสินใจย่างขึ้นไป บันไดขั้น มันมีห้าขั้น ขึ้นไปฮอดลาวก็เลยไปเอาดากนั่งอยู่ซาน ท้องใหญ่ๆ เด้นี่ 7 เดือนน่ะ ก็เลยถาม เอื้อยทองสา เจ้าเฮ็ดหยัง บัดนี้หันหน้ามา เลือดนี่อยู่มุมปาก อันลาวล้างหน้า แต่ว่าล้างหน้าเลือดออกบ่เบิดน่ะแหม บัดนี้ กูล้างหน้า เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ มึงมาหยังล่ะนาง ลาวเพิ่นชื่อว่านางเนาะ ข้อยมาหาเจ้านี่ล่ะ เอ้า เลือดคืออยู่ข้างมุมปากเจ้า กูตบยุง เลือดยุงละอยู่ข้างมุมปากกูนี่ เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดนี้ ข้อยว่าสิมาหาเจ้าแหม ข้อยมีลูกแหม ข้อยเป็นเลือดออกบ่เซา ข้อยได้ยินคนว่า ชาวบ้านนี่ว่าเจ้าก็เป็นคือกัน แต่ว่าเจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าจั่งเซา บัดนี้ ยายทองสาก็เลยว่า กูกินต้มแกนนั่นบักหม้อตัวนาง บักหม้อหมากดำๆ นั่น อีแม่เว้า มันเป็นบักหม้อ แต่กี้มันกินได้ ลาวว่ามันคือเปลือกมังคุดนี่แหละ คือหน่วยมังคุดนี่ แต่ว่ามันกินมันก็แซ่บคือกัน มันเป็นหมากไม้ผลไม้ป่า โดยธรรมชาติได้กินแหม มึงเอาไปกินลองเบิ่งเด้อ มึงไปหาเอามากินลองเบิ่ง ต้มแกนมัน ไปลาวก็เว้านำปกติธรรมดานี่ล่ะ แต่ว่าลาวเป็นผีปอบ พอดีฮู้ล่ะ แม่เยอนี่ก็ลงเฮือนมา ก็เลยย่าง ย่างบ่ทันได้ฮอดเฮือนซ้ำ เฮาก็ฮอดครึ่งทางนี่ล่ะ ลาวได้ยินเสียงไก่น้อยมันฮ้อง ฮ้องตามหลังลาวมา ลาวก็เลยหันหลังไปเบิ่ง ลาวเห็นไก่น้อยตัวหนึ่งตัวส่ำกำปั้นนี่ล่ะ กำลังออกเสืออ่องน้อยๆ แหม กำลังโผล่ออกมา ลาวก็เลยกลับขึ้นไป ลาวเลยไปจับเบิ่ง ห้วย มันไก่แม่ตั๊วนี่ ลาวว่า ไก่ไผนอหลงมา ลาวก็เลยว่าลาวสิจับมาเฮ็ดแม่พันธุ์ แล้วก็ใส่ถุงเสื้อเด้ ถุงเสื้อดำ ใส่ถุงเสื้อมาแล้วก็ทั้งงุ้มไว้แหมพี่น้อง ปิดไว้แหม ลาวย้านไก่ออก ไปฮอดเฮือน ลาวก็เลยเอิ้นใส่แม่ลาวว่า อีแม่ เอากระสุมมาให้ข้อยแหน่ ข้อยสิมาขังไก่น้อยตัวนี้ไว้ ข้อยได้ไก่น้อยอยู่หนทาง อยู่กลางทาง บัดนี้แม่นั่นก็เลยเอากระสุม กระสุมกะถี่ถี่ กระสุมถี่แบบชนิดไก่ออกบ่ได้เลยเด้ ลาวก็ไปขังไก่น้อยไว้ บัดนี้ลาวก็เอาบอกแม่ลาวน่ะ เอาเหยื่อมาให้กิน เอาข้าวสารมาให้หว่านให้ไก่กินอยู่ในกระสุมนั่นล่ะ บัดนี้ลาวก็ไปหาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนั่นล่ะ สิกินข้าวแลง บัดนี้ลาวก็เลยบอกแม่ลาว อีแม่ เจ้าลงไปเบิ่งไก่น้อยกันน่ะ ข้าวสารมันเบิดแล้วบ่ ไปหว่านให้มันกินอีกแหน่ ผู้แม่ก็เลยลงไป ไปเบิ่ง มันบ่เห็นไก่น้อย พี่น้อง บัดนี้ อีแม่ลาวว่า แม่เยอนั่น ก็เลยว่า ข้าวยังบ่แม่ ผู้แม่ก็เลยว่า มันกูบ่เห็นไก่น้อยเด้นาง ไก่น้อยออกไปไส คือจั่งกระสุมถี่ๆ ไก่น้อยออกไปได้แบบใด กูก็งงคือกัน ว่าซั่น แม่เพิ่นเว้านั่น บัดนี้ แม่เยอนี่ท้องใหญ่ๆ เนาะ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายลงไป ไปเบิ่งกระสุมไก่บ่มีไก่ ก็เลยพากันงึดอยู่ งงอยู่ว่ามันออกไปได้แบบใด บัดนี้ก็เลยขึ้นมา ขึ้นมากินข้าวแลง กินข้าวแลงแล้วล่ะ บ่ทันได้ค่ำเด้ ประมาณ 6 โมงนี่ล่ะ ก็พากันนำหาไก่น้อย นำหาอยู่ไสก็บ่เห็นไก่น้อย ก็เลยว่ามันออกไปได้ก็อย่ามัน มันไปซะ ข้ามันเมือหาแม่มัน บัดนี้ก็ขึ้นมาเทิงเฮือน ก็นั่งเล่น เล่นคราวหนึ่ง บัดนี้แม่เยอเจ็บท้อง เจ็บท้องจังเจียวเข้า เจ็บท้องนั่น บัดนี้ ปั้น ท้องมันปั้น พี่น้องเคยมีลูกอยู่ตั๊วเนาะ เวลาท้องปั้นมันสิว่ามันส่ำกำปั้นนี่เด้ มันเหลือน่ะ ท้องขอดเข้า ขอดเข้า แม่ปั้นเข้า ปั้นเข้า บัดนี้ ผู้แม่นั่นว่าแม่นลูกสิเจ็บท้องออกลูก บัดนี้ก็เลยไปเอิ้นเอาหมอตำแยมา สมัยแต่กี้หมอตำแยก็เก่งเด้ อีแม่ลาวว่าส่ำมันกับหมอพุ้นล่ะ หมอตำแยฮู้จักพร้อมเด้ว่าลูกนี่ หมดคนสิออกลูกหรือบ่ออกลูก หัวเด็กน้อยมันอวยหรือบ่อวย คลำเบิ่งก็ฮู้จัก หมอตำแยมาคลำเบิ่งบัดนี้ มาคลำเบิ่งท้อง ห้วย หัวเด็กน้อยบ่อวยเด้ว่าซั่น หมอตำแยนั่นว่า มันบ่ได้ออกลูกเด้นี่ มันเป็นหยังมันจั่งเจ็บท้องคักแท้ว่าซั่น บัดทีนี้ฮ้องขึ้น แม่เยอนั่นเจ็บท้องแฮง ข้อยปวดขี้ ข้อยปวดขี้ เพิ่นว่า ก็ลงมาขี้ ลงมาขี้ก็บ่ออก พี่น้องว่าขอโทษ เอาขึ้นไปเทิงเฮือนคือเก่า เจ็บท้อง เจ็บ หมอตำแยก็อยู่นำกัน บัดนี้ หัวมันบ่อวยเด็กน้อยแม่นบ่ล่ะ มันบ่ได้เจ็บท้องออกลูก แล้วก็บ่ได้เบ่งพร้อม เป็นอีหยังคือเป็นจั่งซี้ หมอตำแยก็เลยว่า ห้วย นาง มึงเป็นหยัง บัดสิฮู้จักพี่น้อง กูบ่ได้ชื่อว่านาง ว่าซั่น เอา ก็มึงตั๋วอีนาง ว่าซั่น กูบ่ได้ชื่อว่าอีนาง ว่าให้หมอตำแยนั่น บัดนี้ตานี่ขึงใส่หมอตำแย ขึงใส่บัดนี้ อีกบ่โดนเสียงไก่น้อยฮ้องอยู่ในเฮือน อยู่ในห้องอันแม่เยอน่ะ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่ บัดนี้ผู้แม่นั่นก็เลยว่า เอ้า ไก่น้อย เสียงไก่น้อยฮ้องอยู่ไส ว่าซั่น เทิงลูกก็นอนเจ็บท้องอยู่ แล่นเข้าไปเบิ่งในเฮือน ไปเห็นไก่น้อยตัวนั้นล่ะ ไก่น้อยตัวที่เพิ่นจับมาน่ะ ลูกสาวเพิ่นจับมาน่ะ อ้าว ไก่น้อยตัวมันน่ะ เฮามาขังไว้กะซุ่มตัวมันขึ้นมาอยู่เทิงเฮือนได้จั่งใด อันผู้แม่นั่นว่า มันขึ้นมาบ่ได้เด้ มันคือขึ้นมาได้ ว่าซั่น ผู้แม่ว่า บัดนี้ผู้แม่นั่นสิแล่นไปเอากะต่า กะต่าใหญ่ๆ แหม สิจับไก่น้อยไว้ แล้วก็จั่งสิเอาลงไปปล่อยอันใส่กะซุ่มน่ะแหม บัดลาวแล่นเข้ามา ลาวสิมาเอากะต่า กลับเข้าไปในห้อง ไก่น้อยบ่มี ไก่น้อยบ่เห็น บัดนี้ก็เลยถามหมอตำแย อัน เจ้าเห็นไก่น้อยแล่นออกมานี่บ่ ว่าซั่น บ่เห็นเด้ ข้อยบ่เห็นไก่ ว่าซั่น หมอตำแยนั่นว่า บัดนี้ ห้วย บัดนี้ผู้แม่ก็เลยคิดเลยแหล้ว ห้วย บ่แม่นผีปอบอีทงสานำมาบ่ เพิ่นว่า มันไปหาอีทงสาเด้ ไปมื้อเช้านี่ หมอตำแยก็เลยว่า โอ้ย เจ้าจั่งใดจั่งให้ลูกเจ้าไป อีทงสามันเป็นปอบ เฮ้ย มันก็เลือดออกบ่เซานี่ล่ะ ก็ว่าอีทงสาเคยเป็น อีทงสามันเซาก็จะฮู้จัก บัดทีนี้แม่นั่นแล่นไปหาหมอธรรม เอาหมอธรรมมา หมอธรรมผู้นี้เก่ง ลาวว่า เก่งที่สุด เอามา เอามาฮอดนี่ ไว้ ลาวว่า แม่ยือนี่ไปนั่งอยู่หันหน้าเข้าแจฝาพุ้น เห็นหมอธรรมมา บ่สู้หน้าเด้ ผีปอบมันบ่สู้หน้าพี่น้อง มันบ่สู้หน้าหมอธรรม หันหลังให้ บัดนี้หมอธรรมไปฮอดหมอธรรม หมอธรรมเลยเอิ้น อัน มึงมันผู้ใดนี่ มึงมาแต่ไส มึงมาหาเขาหยัง มากวนเขาหยัง เขาท้องเขาไส้เขามีลูก เห็นบ่ ท้องโยโย่ใหญ่ๆ นี่ มึงมากวนหยัง บ่ปาก มึงบ่ปากแม่นบ่ ว่าซั่น แส่หวายแหมพี่น้อง อีแม่ลาวว่า เฆี่ยน หมอธรรมนั่นเฆี่ยน เฆี่ยนแม่ยือนั่น ตีแหม ตีปานใดก็ฮ้อง บัดนี้ อันผู้พ่อเยอนั่นเห็นหมอธรรมตีเมียนั่น ลาวก็แล่นไปห้าม หมอธรรมก็เลยว่า บ่ต้องมาห้าม มันบ่เป็นอิหยัง อัน ข้อยตีนี่ ข้อยบ่ได้ตีให้คนตายเด้ ข้อยตีให้ปอบตาย หมอธรรมว่า ก็ฟาดอีก ฟาดไปก็ฮ้อง มึงสิยอมบอกกูบ่ว่ามาแต่ไส ก็บ่ยอมบอก หยาบหยาบ มันแก่มันแดง หันหน้าเข้าแจฝาพุ้นเด้ บัดทีนี้ตีอีก ตีมัน มันเจ็บ มันทนบ่ได้ มันก็เลยบอกว่ายอมแล้ว มึงมาแต่ไส ข้อยก็อยู่บ้านนี่ล่ะ มื้อเช้านี่อีนางมันไปหาข้อย ว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ตีอีก ตีอีก บัดนี้ปอบสูนบัดพี่น้อง มันว่ากูเลยเด้บัดนี้ มึงอย่าตีกู กูเจ็บ กูยอมแล้ว ว่าซั่น แล้วมึงเป็นไผวะ อีนางไปหามึงนี่ เป็นอีทงสา ว่าซั่น ป๊าด คนมาเบิ่งนั่นจนว่า อีทงสาอีกแล้ว ผู้ใดก็ว่าเป็นหยังจั่งให้ลูกไป เป็นมีท้องมีไส้นี่แหม บัดนี้หมอธรรมผู้นี้เก่ง เพิ่นก็เลยว่า กูสิเอามึงตายมื้อนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยบอกให้อันพ่อเยินไปหาหม้อดินมา หม้อดินน้อย เอามาเพิ่นก็มัดมือ อันมัดมือแม่เยินน่ะ เอาฝ้ายมัดใส่กันบัดนี้ บัดนี้มัดขาพร้อม เหยียดขามัดไว้ เพิ่นก็ทำพิธีเฮ็ดกลเฮ็ดมนต์นี่แหม เอิ้นตั๋ว เอิ้นวิญญาณปอบเฒ่าทงสาน่ะ เข้าไปในหม้อ บัดนี้แม่เยินก็ฮ้อง ฮ้องครวญครางอยู่ ฮ้องไปฮ้องมาลาวก็เลยล้มลง ท้องใหญ่ๆล่ะ ล้มลงนอน บัดนี้เขาเจ้าหมอนะธรรมนั่น ก็เอาหม้อที่ฆ่าปอบ วิญญาณปอบใส่นั่น เอาไปวางไว้ อันนอกซาน วางไว้ บัดนี้เพิ่นก็ฟ้าวเอาแม่เยอแหม บัดแม่เยอฟื้นขึ้นมา เขาเจ้าก็เลยถามว่า มึงไปหยังมื้อเช้านี่ ไปหาเอียนหาปอบอีทงสาน่ะ ก็เลยว่า ข้อยเป็นเลือดบ่เซานี่ล่ะ ข้อยก็เลยไปถามลาว มันบอกมึงว่าจั่งใด ลาวก็บอกดีๆเด้ ลาวก็บอกว่าให้ข้อยไปต้มเอาแกนต้นบักหม้อมาต้มกิน ว่าซั่น มาต้มกิน ลาวก็ว่าลาวก็เซาย้อนจั่งซี้ ข้อยก็เลยลงมาล่ะ ลงมาแล้วไก่น้อย จักมาแต่ไส ข้อยมาฮอดกลางทางไก่น้อย ข้อยเห็นไก่น้อย ข้อยเลยจับไก่น้อยใส่ถุงเสื้อมา ข้อยมาขังไว้ กะซุ่มถี่ๆนั่นล่ะ มันก็บ่เห็นจักไปไส บัดนี้ อันผู้แม่นั่น แม่แม่เยอก็เลยว่า พี้ มันอยู่เทิงห้องพี้ จะขึ้นมายามใด มันขึ้นมาได้จั่งใด บัดกูสิจับเอาลงไปนี่ มันบ่เห็น มันบ่มีไก่น้อย บัดนี้ โอ้ย ผู้ใดก็ว่า เอามันตายเด้อ ปอบอีทงสา จะแม่นมันเก่ง เข้าคนนี่ คันบ่ตายก็คางเหลือง นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยเอาหม้ออันวิญญาณ อันขังวิญญาณผีปอบนี่ เพิ่นก็ไปทำพิธี ไปเผาไปทุบพุ้นเด้ อีแม่ลาวเว้า เผาใส่ไฟแล้วก็ทุบใส่กับไฟ ใส่วิชาอาคม ฆ่ามันแหม มันก็ตาย บัดนี้พอแต่ฆ่าเรียบร้อยเนาะ ปอบก็ตาย แม่เยอนั่นกับแม่ไปหาอันแก่นบักหม้อน่ะแหม มาต้มกิน มื้อนี้ลาวก็เซา เลือดลาวก็หยุดเด้ อันปอบเฒ่าทองสาบอกนั่น เลือดก็หยุด บัดนี้เฒ่าทองสาก็เซาเป็นผีปอบ ก็เลยมาหาแม่เยอว่า โอ๊ย เว้าซื่อดอกนาง กูก็ขอบคุณมึงบุญมึงหลายๆ เด้อ ที่กูเซาเป็นปอบ คันมึงบ่ไปหากู กูก็สิบ่ได้เซาเป็นปอบ เพิ่นว่า กูขอบบุญขอบคุณมึงหลายๆ เด้อ ว่าซั่น แม่พี่น้อง ลาวก็เซาเป็นปอบเลยเด้ จนว่าแม่เยออันฮอดมื้อคลอดกำหนดออกมานี่ก็เป็นน้องอีแม่นั่นล่ะ ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าปอบสมัยแต่กี้มันเข้าแบบนี้ มันเป็นแบบนี้พี่น้อง ถ้าพี่น้องฟังแล้ว ถ้าว่าบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ถือว่าพี่น้องฟังนิทานนำยายดวน แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่แม่เล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่สมัยโดนๆ พี่น้อง จักเท่าใดปีแล้ว เรื่องนี้ อีแม่ลาวเว้าให้ฟัง ลาวก็เลยว่าเรื่องผีปอบหลายหลาย ลาวว่า ลาวเว้าสู่ฟัง เว้าให้ยายดวนฟังตั้งแต่ยายดวนอายุ 13 14 ปีพู้นล่ะ แต่ว่ายายดวนก็ยังจำได้อยู่ เพิ่นเว้าให้ฟังทั้งอีพ่อล่ะ เว้าหลายเรื่องหลายราว เรื่องผีเรื่องหยังนี่ล่ะ บัดนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ยายดวนสิเอาเรื่องราวต่างๆ มาเล่าพี่น้องฟัง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ